ผมนี่ไม่รู้นะว่าตัวเอง
ตัวเอง
จะผูกกับพ่อขุนช้างหรือเปล่าพ่อขุนช้างจะให้โชคอยู่ทุกงวด
เอางี้แล้วกันไม่มาดูดำปีไปก่อน
ก็มาขอแล้วก็มาจับลูกปิงปองโดยมากจะเป็นเลขท้าย2ตัวพูดแล้วขนลุก
นี่ ลาหูประจำวัด เปลี่ยนผ้าก็เข้าไปด้านหลังนู้นเลย
เป็นบุญสัมพันธ์มีเวลาก็จะมาต้องมาขอท่านมาเจอมือครั้งล่าสุดก็ขอให้มีโชคหน่อย
ลกออกมาทิ้งเลย กระตังใจโยน
แล้วก็ได้3ตัวยิ้มออกเลย
ยิ้มเป็นยังไงบ้างครับพี่
เหมือนได้ปลดปล่อยรู้สึกมันดีขึ้นน้ำมันร้อน
เห็นไหม ตาเจอมือกับหลวงปู่แล้ว
แต่เวลาท่านลดมาแล้วมันคล้ายกับว่าเราสบายใจหรือเปล่าไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่ามันร้อนเว้ยเราศรัทธาในทางนี้มาอยู่แล้วเราชอบทางนี้อยู่แล้ว
เพิ่งมาครั้งแรก หลวงปู่แล้ว ท่าน
ความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เรามาเสริมดวงมาเข้าร่วมพิธีอย่างเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง
การ์ตูนไม่ต้องคุยเลย
รู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นผมนี่ไม่รู้นะว่าตัวเองจะผูกกับพ่อขุนช้างหรือเปล่าพ่อขุนช้าง
แล้ว ออกไปแล้ว เอางี้แล้วกันดำดงไม่มาดูดำปีไปก่อน
จะให้โชคอยู่ทุกงวด ก็มาขอแล้วก็มาจับลูกปิงปองโดยมากจะเป็นเลขท้าย2ตัวประจำเลย
นี่ ลาหูประจำวัด
รางวัลที่สี่ก็ได้มาแล้วค่ะ
ได้รางวัลที่4ด้วย
ครับรางวัลที่4
ไม่ตายไปแล้ว
ตายแล้ว
ก็ได้มาแล้วมันเหมือนกับเป็นบุญสัมพันธ์พูดแล้วขนลุกก่อนสิ้นเดือนหรือว่ามีเวลาก็จะมาต้องมาขอท่านก็ไม่ผิดหวังนะเพราะว่าหลวงปู่เป็นเกจิที่อายุน้อยที่สามารถกราบแล้วสบายใจมาเจอมือครั้งล่าสุดก็ขอให้มีโชคหน่อยพอดีว่าต้องการจะใช้เงินแล้วก็ได้3ตัว
ห้องอาบน้ำห้องเปลี่ยนผ้าก็เข้าคิวกัน ครั้งแรก มาใคร พ่อมาใคร ลกออกมาทิ้งเลย กระตังใจโยนเก็บด้วยใครก็หยิบไปใส่
ตรงเลย
ตรงเลย
เรียบร้อยเลยตามคำขอเลยนะ
เรียบร้อยตามคำขอ
จะขอ
ยิ้มออกเลยครับ
ยิ้มมองเรื่องราวความเชื่อนี้ยังไง
ใครศรัทธาก็ได้ใครไม่ศรัทธาก็ เราก็ห้ามเขาไม่ได้
ขอบคุณนะเฮงๆรวยๆนะพี่ครับผม
ครับ